มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุทรงพระกรุณาโปรดให้ผู้แทนพระองค์ มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎร ผู้ประสบอุทกภัยในเขตจังหวัดจันทบุรีค่ะ เมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี รองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เป็นผู้ปฏิบัติงานแทนพระองค์ ประกอบพิธีอัญเชิญถุงยังชีพพระราชทาน และเยี่ยมราษฎรผู้ประสบอุทกภัย โดยมีนายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพลเรือตรีบุญชิต ภูลพิทักษ์ ผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด พลตำรวจเอกวีระสมพร วิวศรีสกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี นายโสพลเนื่องจำนงนายอำเภอขลุง ร่วมให้การต้อนรับ โดยมีผู้นำท้องถิ่น อาทิ นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ตลอดจนพ่อค้าประชาชนร่วมในพิธีทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนราษฎร พื้นที่การเกษตรและเส้นทางคมนาคมถึง 2 ครั้งติดต่อกันในพื้นที่อำเภอขลุง โดยครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 ถึง 26 กรกฎาคม 2556 ครั้งนั้นน้ำท่วมกินพื้นที่ 7 ตำบล 32 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 576 ครัวเรือน 2,284 คน พื้นที่การเกษตร 2,000 ไร่ ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 20-24 กรกฎาคม 2556 น้ำเข้าท่วมพื้นที่ 10 ตำบล 79 หมู่บ้าน 7 ชุมชน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 1,644 ครัวเรือน 5,476 คน พื้นที่การเกษตร 4,900 ไร่จากการท่วมทั้งสองครั้งเป็นการไหลหลากของน้ำป่าจากภูเขาเข้าท่วมพื้นที่และลดลงภายในเวลา 1 วัน สร้างความเสียหายในเบื้องต้น ส่วนใหญ่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องครัว ส่วนความเสียหายอื่นๆอยู่ระหว่างการสำรวจ โดยการช่วยเหลือราษฎรเบื้องต้น องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล ได้ดำเนินการให้การช่วยเหลือ ขนย้ายสิ่งของประกอบอาหารเลี้ยง โดยทางจังหวัดได้ประกาศให้อำเภอขลุงเป็นพื้นที่ประสบภัยโดยรองศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์ได้สาธิตการทำน้ำสะอาดในกรณีน้ำท่วมไม่มีน้ำสะอาดดื่ม จากนั้นได้อัญเชิญถุงยังชีพพระราชทานในโครงการมอบแด่นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะประกอบด้วยพลเรือตรีบุญชิต ภูลพิทักษ์ผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ผ่านตำรวจเอกวีระสมพรอยู่ศรีสกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนายโสพลเนื่องจำนงนายอำเภอขลุงตามลำดับหลังจากนั้นได้อัญเชิญถุงยังชีพพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้พิการคนชราและราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยกิจกรรมในครั้งนี้ทางขุงมูลนิธิศาลเจ้าหลักเมืองขลุงศาลเจ้าปึ่งเท่ากงและลงเจขลุงได้นำอาหารปรุงสำเร็จพร้อมน้ำดื่มจำนวน 2,000 ชุดร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย ส่วนในช่วงบ่ายที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์ตำบลพระพานารายณ์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุทรงพระกรุณาโปรดให้รองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พิชิต สุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เป็นผู้ปฏิบัติงานแทนพระองค์ ประกอบพิธีอัญเชิญถุงยังชีพพระราชทาน และเยี่ยมราษฎรผู้ประสบอุทกภัย โดยนายเสริมอุ่นชูนายอำเภอเมืองจันทบุรีนำข้าราชการทหารตำรวจประชาชนร่วมให้การต้อนรับทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีได้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า 7,000 ครัวเรือน ซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันเริ่มคลี่คลายลงแล้ว และกำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้ปฏิบัติงานแทนพระองค์ได้สาธิตและมอบผงทำน้ำดื่มเพอให้แก่ผู้นำชุมชนและราษฎรเพื่อทำน้ำดื่มสะอาดปลอดภัยด้วยตนเองหลังจากนั้นผู้แทนพระองค์จึงอัญเชิญถุงยังชีพพระราชทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้พิการผู้สูงอายุและราษฎรที่ประสบภัยในพื้นที่เทศบาลตำบลพระพานารายณ์ก่อนที่จะอัญเชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบแด่ปลัดจังหวัดจันทบุรีผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเพื่ออัญเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปเยี่ยมผู้พิการผู้สูงอายุที่ประสบภัยและไม่สามารถเดินทางมารับถุงยังชีพพระราชทานในครั้งนี้จำนวน 2,000 ถุงค่ะ